ครับวันนี้สาระน่ารู้ของเรานะครับ ก็ไม่ไกลนะฮะ อยู่ที่ ตำเเหน่งกุญแจนะฮะ ทุกคนคงคุ้นเคยและรู้ดีนะฮะตำเเหน่งกุญแจ นะครับ มี on มี off มีล็อกแล้วก็มี P นะครับ สังเกตจะมี P ด้วยนะครับ on off lock P ตำเเหน่ง P เนี่ยมันจะหมุนเลยจากตำเเหน่ง off ไป1ตำเเหน่งนะฮะนี่ฮะเลยไป1ตำเเหน่ง ตำเเหน่ง P เนี่ยมีไว้เพื่ออะไร ตำเเหน่ง P เนี่ยมันมีไว้เพื่อที่จะจอดรถในตอนกลางคืน กรณีที่เราทานข้าวนะครับทานข้าวหรือจอดทำธุระริมถนนริมทางนะฮะเพื่อที่จะให้ไฟแสงสว่างหรือไฟหรี่ของรถมอเตอร์ไซค์นั้นมันติดขึ้นมานะฮะ เนี่ยครับตำเเหน่ง P ฮะ ตำเเหน่ง P จะอยู่อย่างนี้นะครับ ไฟจะติดนะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์จะไม่ทำงาน กุญแจก็จะล็อกด้วยคอล็อกนะฮะไฟจะติดเครื่องยนต์ไม่ทำงาน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ที่สัญจรไปมาไม่มาชน ท้ายรถเรานั่นเองนะครับ อันนี้บางคนก็รู้บางคนก็ยังไม่รู้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับทริคดีๆมีความรู้นะครับ